โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นการทำความสำเร็จที่มากับ quest รายวัน และในวันนี้จะเป็น quest นักขายแห่ง Inazuma ซึ่งผมได้เคยโพสต์เกี่ยวกับความสำเร็จนี้ไปแล้ว และในวันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการโดยละเอียดเลยในการทำความสำเร็จนี้ จะทำยังไงนั้นก็มาดูกันเลย โดย quest นี้จะเริ่มที่เมืองลิโท เป็น quest ประจำวัน คือ quest นักขายแห่ง Inazuma ซึ่งเราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี วาฮิตที่เป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ย เขาจะให้เราไปช่วยบอกสูตรการผสมปุ๋ยให้กับคอนดะเดนซึเกะที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านของหมู่บ้านคอนดะ โดยเราต้องจำสูตรของปุ๋ยนั้น และนำไปบอกกับลุงคอนดะ ตรงนี้ต้องจำให้ดีแหละว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง และวาฮิตก็จะกำชับว่าอย่าบอกผิดล่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปหาลุงคอนดะ และเมื่อเรามาหาลุงคอนดะที่อยู่ที่หมู่บ้านแล้ว เราก็จะมาอธิบายวิธีการใส่ปุ๋ย โดยจำจากสูตรปุ๋ยเมื่อตะกี้นี้ แต่จุดสำคัญของความสำเร็จนี้จะอยู่ตรงนี้แหละ เราต้องบอกสูตรปุ๋ยที่ผิดไปให้กับลุงคอนดะ เราก็ต้องเลือกวิธีการผสมปุ๋ยใน choice ที่ผิด เสร็จแล้วก็จะตรงตามเงื่อนไขแรก พอเราบอกสูตรปุ๋ยไปเสร็จก็เป็นอันเสร็จ quest ประจำวัน เสร็จแล้วในวันต่อมาก็จะมี quest ต่อเนื่องขึ้น รอดูผลได้เลย และในวันต่อมาเราก็จะได้รับ quest ที่ชื่อว่า quest บริการหลังการขาย ซึ่งวาหิตเขาจะบอกกับเราว่าลุงคอนดานั้นกำลังประสบปัญหามีเห็ดขึ้นในแปลงของเขา เนื่องจากเราบอกสูตรปุ๋ยที่ผิดไป เราจึงต้องไปช่วยเหลือเขาจัดการกับเห็ด เราก็ต้องไปหาเขาที่หมู่บ้านกัน เมื่อเรามาถึงเราก็เข้าไปคุยกับลุงคอนดะ โดยลุงเขาจะให้เราช่วยกำจัดเห็ดบริเวณรอบๆนี้ ซึ่งเป็นเห็ดที่เกิดจากการผสมปุ๋ยผิดวิธี โดยวิธีการเก็บนั้นเราต้องเก็บเห็ดบริเวณนี้ให้หมด โดยถ้าเราพลาดไปหรือเก็บไม่หมด มันก็จะเสร็จแค่ quest ประจำวัน จะไม่ได้รับความสำเร็จ และนี่คือตัวอย่างของการเก็บเห็ดไม่หมด เราก็จะไม่ได้รับความสำเร็จ เราก็จะเสร็จแค่ quest ประจำวันเท่านั้น โดยเราจะต้องเก็บเห็ดที่อยู่ในสวนของเขามาให้หมด แล้วนำมาส่ง quest จึงจะได้รับความสำเร็จ และถึงมันจะสามารถขึ้นให้ส่ง quest ได้แล้ว เราก็ต้องเก็บให้หมดเพื่อรับความสำเร็จ ตรวจสอบให้ดีกันล่ะ และเมื่อเก็บหมดแล้วเราก็ไปคุยกับลุงเขาอีกทีนึง เป็นอันเสร็จ quest และจะได้รับความสำเร็จ ก็จะจบไปสำหรับความสำเร็จใส่เห็ดเพิ่มให้แล้วนะ ก็ไม่อยากให้หลายๆคนพลาดกันสำหรับความสำเร็จที่มากับ quest ประจำวัน อย่าลืมทำตามเงื่อนไขกันล่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ และก็ต้องขอบ่นอีกนิดหน่อยละกันเกี่ยวกับ quest ประจำวัน โดย quest รายวันของเมือง Inazuma แต่ละอันนั้น จะมีการแฝงความสำเร็จลับไว้อยู่มากมาย ที่จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันในการทำเพื่อได้รับความสำเร็จลับ และผมกำลังพยายามรวบรวมวิธีการทำความสำเร็จ เพื่อนำมาบอกต่อทุกๆคน แต่ต้องมาดู quest รายวันที่ผมสุ่มได้นั่นสิว่ามีอะไรกันบ้าง ไม่มีอันที่มันตรงกับเงื่อนไขสักอันเลย ซึ่งผมก็พยายามรวบรวม quest ประจำวันมา ตลอดการเล่นใน patch สองจุดศูนย์ นี้ จนมันจะข้าม patch อยู่แล้วก็ยังไม่มาให้สักที ซึ่งผมรู้เงื่อนไขในการทำ quest และวิธีการได้รับความสำเร็จทั้งหมด แต่ยังไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคลิปได้ ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย แต่ถ้า quest มันวนมาเมื่อไหร่ผมก็จะทำวิธีการอธิบาย พร้อมกับบอกเงื่อนไขต่างๆโดยละเอียด ยังไงก็รอกันด้วยล่ะ ผมก็จะรอ quest เหมือนกัน และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอตัวไปฟาร์ม artifact รอท่านโชกุนก่อนละ บ๊ายบายจ้า